สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ถนนพุทธมณฑลสาย 4 ผมไปเจอร้านข้าวต้มร้านหนึ่งมาอยู่ริมถนนที่จะมุ่งหน้าไปศาลายาเส้นบรม ชื่อร้านข้าวต้มพุงกาง ไม่รู้ว่าใครเคยมากินแล้วบ้าง เป็นร้านข้าวต้มที่ไม่ได้มีดีแค่อาหารที่ทานกับข้าวต้ม แต่ยังมีเมนูอาหารอีสานอีกหลากหลายเมนูเลย โดยเฉพาะชุดจิ้มจุ่มของเขาทีเด็ดเลยร้านนี้ บอกเลยว่าอาหารแต่ละอย่างรสชาติไม่ธรรมดาและอร่อยจริง ทุกออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งจะทำกันสดๆใหม่ๆแบบนี้เลย ทำโดยเชฟที่มากประสบการณ์ ผ่านมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นภัตตาคารและโรงแรมดัง เน้นเรื่องความสะอาดและวัตถุดิบต้องดี รสชาติต้องได้มาตรฐาน ถึงว่าแหละอาหารทุกอย่างหน้าตาน่ากิน และรสชาติแต่ละอย่างคืออร่อยมาก โดยเฉพาะต้มยำหม้อไฟหม้อนี้เลยทุกคน ต้มยำทะเล รสชาติเข้มข้นถึงเครื่อง ของทะเลจัดเต็ม หมูสามชั้นกรอบๆพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่ก็มี จานนี้ก็ทีเด็ด ตำเส้นเล็กหมูกรอบ หรือใครชอบกินตำไหลบัวใส่แซลมอนชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ ผมแนะนำเลยใครมาต้องลอง เมนูนี้เลย ถ้ามากินข้าวต้มต้องสั่งตลอดไม่เคยพลาด ยำปลาสลิดกรอบๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆกินคู่ข้าวต้มร้อนๆนะ อร่อยอย่าบอกใครเลย มีอีกเมนูหนึ่งที่ผมก็ชอบมาก ขนงผัดหมูกรอบ ถ้ามาร้านข้าวต้มไม่สั่งไม่ได้เลยจานนี้ แต่ความอร่อยยังไม่หมดแค่นี้ นี่เลยชุดจิ้มจุ่มของร้านข้าวต้มพุงกาง ผมบอกเลยน้ำซุปกับน้ำจิ้มเขาคือทีเด็ดจริง สมคำล่ำลือ ร้านเปิด 4 โมงปิดตี 3 อร่อยจริง ราคาไม่แพงต้องที่นี่เลยข้าวต้มพุงกาง อยู่สาย 4 มุ่งหน้าไปศาลายาก่อนถึงแยกไฟแดง รองเท้าเบาจิ